ลุงใหญ่ต้องมาให้พ้นเพลงเพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงมันแรงมากเลยน่าเบื่อ แต่ว่าตอนนี้พ้นแล้ว ตอนนี้เป็น ตลาดถนนคนเดิน
วางไว้ก่อนก็ได้
เอาเจอเพลงอีก โอ้โห ลิขสิทธิ์เพลงเต็มไปหมด ลุงใหญ่จะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะเอาสัก 2-3 นาทีพอนะ ดูอันนี้เป็นรถ3 ล้อ ที่เอามาดัดแปลงนะขับได้ ขายไอศครีม ส่วนอันนี้ก็เป็นรถ อะไรก็ไม่รู้ถาทายังหรือเปล่า ขาย พวก เป็นร้านเปรี้ยวปาก นี่เป็นรถที่ลุงใหญ่ขับมาเมื่อกี้ ซูซูกิ ทำสีใหม่ โอ้นี่ทำเป็นบ้านเลยนะเนี่ยนอนได้เลย เหมือนรถลุงใหญ่เป๊ะ เจอเพลงอีกแล้วเหรอ?